อะไรมาคักเลย ลองทำจอดครับ
เลี่ยงๆไปนะ
บ่อยู่ไกล
อะไรครับพ่อ
รถครับ
พี่น้อง ว่าจะได้ใส่แมสลำ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ถึงแล้วครับ
มาแล้ว มาถึงกันแล้ว
ยังบ่ทันลงจากรถเลยพี่น้อง
ต้นไม้ไม่พอ
บ้านโนนสะอาด
ต้นยางคือหลายแต่ต้นยาง
ต้นยางใหญ่บ่
แม่น
เขาจะแล่นนั่นแหละเขาจะลมหันลมนี่ขึ้นยากขนาดนี้ ดินทราย
ผ่านไป จากอำเภอบำเหน็จณรงค์สู่หนองฮี ระยะทาง 320 กิโล นี่กำลังรอรถเก็บภาพเราจะต่อท้ายกันนะครับ
เขาจอดนี่
แม่นครับพ่อ
เขาจอดนี่บ่
แม่นครับ
โอ้ยน้ำสร้าง
น้ำสร้าง โอ้แหมพูดไทยน้ำสร้าง
<coughs> ป้าโท
เปิดสารเดี๋ยวเราลงรถแล้วครับพี่น้อง
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วถึงแล้วไอ้กินได้กินป๊อดน้ำสร้างบ้านใดเคยมีน้ำสร้างแบบนี้บ่พี่น้องน้ำสร้างได้เอิ้นน้ำสร้าง
อย่าโดดอย่าโดด
ว่า
ถามแล้วว่าอย่าโดดน้ำสร้าง
โอ้มีป่าย่างเลยป่ายางได้ปลูกปีด้วย
สีดวงเรื่องศรีสะเกษมาสุรินทร์ก็ใกล้กันเนาะ
เปลี่ยนแต่ไงข้างในแทมมื้อนี้ก็ได้
พ่อมีขนมจีนด้วย
บ่ได้เอาขนมจีนไปใส่ไหมเอาเวทีเขาตั้งอยู่ทางไหนเนาะนี่เนาะพี่บ่โอ้มีข้าวปุ้นด้วย
ตำแล้วก็โคมา
โอ้ กินเป็นตาแซ่บเลย เป็นตาแซ่บเลย
แซ่บเด้อ สาวิตรีตำ
แม่นอยู่ดอก นี่ที่นั่นมันกิน
เฮียใส่ขาแม่ครัว
ดินทรายล้วนๆ ดินทรายล้วนๆ เลย นะ หม่องตั้งเวทีแม่พี่น้อง
บ่ มันจะสวย มันจะสวย แล้วมันจะค้ำ มันจะสวย
<laughs>
มันจะสวย มันจะสวย
นี่ปลายาง อาบน้ำแล้ว
กับรถหัวเบียร์ เออ เพิ่นอันนี้แล้ว ประมูลแล้ว ร่วมมาหาบริหารกันเพิ่นไปไสบ่
น้ำแม่น น้ำแม่น น้ำแม่นน้ำประปา
ประปา ประปาต่อมาจากบ้าน ประปาหมู่บ้านนี่ผู้ใดกินได้ กินได้
บ่พอ
มันดี
แนวคำมาเพิ่นว่าใส่น้ำ น้ำบ่ไหลเพิ่นสิว่าจัง
ไหลเราก็เปิดตลอด แต่มีงาน ก็เปิดตลอด
คันหมอลำมาเพิ่นน้ำบ่ไหลเด้
โอ้ มันใส่หลายเนาะ
มันเป็นประเพณี จ้ะ คนใส่หลายคือว่า
อ้าว สู้หมู่คนเว้ย ทำงาน
สู้อาชีพเฮา
เออ
หาเงิน
ดีบ่แฮงหั่นล่ะ
หางานส่วนรวมบ่
หาเงิน หาเงิน บ่มีงาน
งานส่วนรวมติพ่อหรืองาน
เออ บ่ งานส่วนตัวเพิ่นล่ะ
งานส่วนตัวบ่
เออ
อ๋อ
งาน อัฐะ งานอัฐะส่วนตัวเพิ่น
ครับ ครับ
แม่ของจิราพรฮ่องกงได้ยินบ่ เพิ่นได้เอาพวงมาลัยฝากพวงมาลัยให้หมู่นี่ตัว
เด้
ลูกสาวลูกชายเพิ่น แม่จิราพรฮ่องกง อยู่ฮ่องกง ได้สิเป็นสาวเป็นบ่าวล่ะ
บัตรจักบาทผม
หน้างาน 120 อยู่เฮือนเพิ่นขาย 100
อ๋อ
ขายได้ 2 ปีแล้ว
เด้
นี่ปีที่ 2 2 ปีเตินครับ จองไว้แต่โดนเนาะ
แม่นแม่น
ธรรมดาเพิ่นจองวันที่ 2 บาดเพิ่นปีนี้เลยมายับวันที่
บ้านเฮาบ้านหยังบ่ บ้านหยัง
บ้านโนนสะอาดนี่เป็นบ้านซื่อใหม่
อ๋อ
บ้านซื่อเก่าบ้านลุงโมก
เอาบ้าน
บ้านลุงโมกแถวนี้เขาก็สิฮู้จักหมดนะ นี่สาวแหอยู่ใกล้ๆ กันนี่ สาวแหเคยมาแม่นบ่
สาวแห
แม่น เออ นี่แหละ เลยท่วมทุ่งเดียวไปนี่
บ้านโนนสะอาด
เออ
ตำบล
ตำบลดูกอึ่ง
ดูกอึ่ง อำเภอ
หนองฮี
หนองฮี ดูกอึ่ง หนองฮี ร้อยเอ็ดเนาะ หนองฮี ร้อยเอ็ด
ส่วนมากคนสิหลงอยู่หนองฮีอยู่เด้ล่ะ
เด้ <laughs> อำเภอหนองฮีพี่น้อง
ต้องมาเส้นพนมไพรนี่
เส้นพนมไพรบ่
นี่แหละเส้นพนมไพรนี่
อ๋อ
มาแต่ทางพนมไพรมันเขาสิคิดมันเขาสิตัวไปหนองฮี เขาสิบอกไปหนองฮี บางคนก็ลัดป่ามาทางที่มันมายาก แต่บ่ฮู้บ่ฮู้
เคียงเพิ่นไป เคียงทางเพิ่น เอาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ บ้านโนนสะอาด ตำบลดูกอึ่งพี่น้อง อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงสถานที่แล้วครับพี่น้องครับ กว้างขวางเติบอยู่ กว้างขวาง กว้างขวาง นี่มองหางหนูเราไป
บ่คือครับ มันมาเวทีมันไกล มันค่ำครับ
เด้ มันค่ำเนาะ นี่สิค่ำพอดีนะ
เพิ่นก็ได้มื้อละ 2 แต่ว่าเมื่อไหร่มา
เดียนก็ว่าเดียนนี่
มื้อ
อะไรกันเป็นมื้อ มื้ออะไรกันเป็นมื้อ
มื้อรวม
บ่คืนเพิ่นว่านั่นน่ะ วิวมันคือเดินอยู่ แต่ว่า
วิวเดิน
ไม่มีอะไรเลย ตัดยอดเลย บ่ทันได้หัก
โอ้ กว้างขวางดีพี่น้อง เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ <coughs> มื้อแลงอย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่บ้านโนนสะอาด ตำบลลูกอึ่ง อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ นี่คืออยู่ร้อยเอ็ดเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ